ททท.สำนักงานจันทบุรีนะคะร่วมกับผู้ประกอบการจัดแคมเปญต้อนรับนักท่องเที่ยวงานนมัสการรอยพระบาทพลวงที่เขาคิชฌกูฏขณะที่ภาพรวมธุรกิจการท่องเที่ยวของจังหวัดขยายตัวต่อเนื่องค่ะ นางปราณีจันนพรัตน์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานจันทบุรีบอกนะคะว่าช่วงนี้ถือเป็นฤดูการท่องเที่ยวหรือไฮซีซั่นของจังหวัดค่ะซึ่งมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวพักผ่อนเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะร่วมงานประเพณีนมัสการรอยพระพุทธบาทพลวงอำเภอเขาคิชฌกูฏซึ่งเปิดมาตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์จนถึง 5 เมษายนปีนี้ยังคงคึกคักเช่นเดียวกับทุกปีที่ผ่านมานะคะมีพุทธศาสนิกชนจากทั่วประเทศรวมทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติเดินทางมานมัสการรอยพระบาทพลวงกันเป็นจำนวนมากโดยปีนี้ทุกฝ่ายได้จัดเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกจัดจุดบริการรถขึ้นเขาและปรับปรุงเส้นทางให้สะดวกปลอดภัยขึ้นรวมทั้งจัดกิจกรรมพิเศษให้นักท่องเที่ยวถ่ายภาพประทับใจและแชร์ลงโซเชียลเพื่อรับของที่ระลึกและส่วนลดที่พักรวมทั้งร้านอาหารเมนูพื้นเมืองของจันทบุรีค่ะ
นักเที่ยวที่จะขึ้นเขาก็เตรียมพร้อมนะคะมีอาหารมีน้ำก็ติดตัวไปด้วยนะคะเพราะว่าข้างบนเราไม่มีอาหารจำหน่ายนะคะ มีแต่เรื่องธรรมะมีแต่เรื่องความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าที่เขาคิชฌกูฏให้ท่านได้ขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาทนะคะ มีอากาศที่ดีเย็นสบายนะคะเดินขึ้นข้างบนค่ะ
สำหรับภาพรวมของการท่องเที่ยวของจังหวัดจันทบุรีปีที่ผ่านมานะคะมีนักท่องเที่ยวประมาณ 2,480,000 คนคาดว่าในปีนี้นักท่องเที่ยวจะเพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่า10%ตามเป้าหมายซึ่งทางททท.จันทบุรีได้เร่งทำการตลาดและร่วมมือกับผู้ประกอบการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวทั้งโรงแรมที่พักร้านอาหารร้านขายของฝากของที่ระลึกรวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเพื่ออำนวยความสะดวกและสร้างความประทับใจให้นักท่องเที่ยวอย่างเต็มที่ค่ะ